ก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะ
อะไรทำไมเงียบอ่ะความเงียบไม่ชอบ
เขาลืมไปหมดเลยมาอยู่
เออมาอยู่
มาอยู่กับเธอแล้วเขาเงียบไปหมดเลย
พี่มาครบแล้ว
ครบแล้ว
ศิลปินมากมาย
ครับผมศิลปินมากมายครับเกลื่อนกลาดเลยนะครับศิลปินของเราใช้คำว่าเกลื่อนกลาด
ตอนนี้นับแล้วประมาณร้อยกว่าคน
ก็ ยกขอขออนุญาตยกเว้นน้องขวัญไว้คนเดียว
จริงๆเราควรเป็นนักข่าว
เกลื่อนกลาด
จริงๆเราควรเป็นนักข่าวนะทางนู้นเป็นดาราได้ไหม
อะไรที่อยากถามอะไรนักข่าวไหมครับ
เป็น Star Market
ชิดๆกันหน่อยชิดๆกันหน่อย
พี่น้องมา
วันนี้หมอก้องเขาอยากจะให้น้องขวัญทาปากอีกรอบ
ใช้ดีมากเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปดูเดี๋ยวค่อยไปดู
โยนให้
แต่ของน้องขวัญใช้ดีมาก
เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไร
เอาเอา
เอาไงดีคะ ใช้ใหม่ปะ
ต้องใช้ไม้ด้วยเหรอ
ไม่ต้องใช้ใหม่
อ๋อไม่ต้อง
ไม่เขาเหมือนเปิดงานไงเขาจะเหมือนเปิดงานไงเปิดงานกันหน่อยค่ะเปิดงานไปก่อนเปิดงานไปก่อนได้ไม่เป็นไรเอาได้พูดเลยค่ะ
ครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ The Mall Lifestore งามวงศ์วานนะครับ กับงาน Fin Star Market ซึ่งพวกเราทุกคนก็จะแวะเวียนกันมาครับ ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน เอาของ